หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด เก้า 10 11 12 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 สอง สาม สี่ สอง หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 10 11 12 หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 สอง สาม สี่ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 สอง สาม สี่ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 12 สอง เทื่อที่หกแล้วเนาะนี่เนาะ เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง สอง สาม สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม แตะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม แตะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม แตะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สาม สี่ ห้า หก ง่ายสุดเลยเด้อนี่ 11 12 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สาม ตัดออกแล้วนะคะ ท่าข้างไม่เอา เอาท่าเข้าเลย เอาปิดแม่ตุ้ย
ลืม